คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแบ่งขายนะครับมีจำนวน 3 แปลง แปลงละ 1 ไร่ 2 แปลง 1 ไร่ครึ่งอีก 1 แปลงนะครับรวมทั้งหมด 3 แปลงด้วยกัน ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแบ่งขายนะครับมีจำนวน 3 แปลง แปลงละ 1 ไร่ 2 แปลง 1 ไร่ครึ่งอีก 1 แปลงนะครับรวมทั้งหมด 3 แปลงด้วยกัน เนื้อที่รวมนะครับ3 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวานะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองประดูหมู่ที่ 10 นะครับ ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับแปลงของเราจะมีหน้ากว้างติดถนนนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับถนนกว้างอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะครับถนนค่อนข้างกว้างนะครับ ห่างจากเสาไฟฟ้าห่างจากบ้านเรือนของเพื่อนบ้านเนี่ยห่างจากถนนคอนกรีตมาเนี่ย150 เมตรแค่นั้นเองนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ถัดจากแปลงของเราไปก็จะเป็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันนะครับของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับเป็นที่นา อยู่ติดหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับแปลงนี้อยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสัก 60-70 เซนติเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับจะมี เนื้อที่รวมนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไป 3 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวานะครับเจ้าของต้องการแบ่งขายเป็น 3 แปลงด้วยกันนะครับ แปลงที่1นะครับจะมีจุดเริ่มต้น บริเวณแนวคันนาบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปเนี่ย80 เมตร แปลงที่ 1 จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 34 เมตรนะครับ ยาว 80 เมตรนะครับเป็นแปลงที่ 1 เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งานนะครับ ใครต้องการแปลงที่ 1 ก็สามารถที่จะ จองไว้ได้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับปัจจุบันทางเจ้าของที่ดินเนี่ยอยู่ระหว่างการยื่นรังวัดเพื่อแบ่งแยกอยู่นะครับ เป็นที่นานะครับเหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับ แปลงติดกันนะครับถัดจากแปลงของเราไปเนี่ยก็จะเป็นบ้านสวนของชาวบ้านนะครับ ดูแนวสายไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าชั่วคราวที่ดึงมาจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายไปยังบ้านสวนที่อยู่ถัดจากแปลงของเราไปนะครับ ในส่วนของแปลงที่1นะครับ1ไร่ 2 งานเนี่ย อาจจะมีรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยม หน้ากว้างอยู่ที่34 เมตร ยาว 80 เมตรด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะยาวอยู่ที่ 65 เมตรนะครับ จะมาถึงบริเวณนี้นะครับโดยประมาณนะครับ จากการใช้เครื่องมือวัดของเราแล้วนะครับจะได้หน้ากว้างอยู่ที่ 34 เมตร ในส่วนของแปลงที่2นะครับจะเริ่มจากบริเวณแนวต้นสแกบริเวณนี้นะครับ แปลงที่ 2 จะมีเนื้อที่ 1 ไร่นะครับ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 28 เมตรนะครับยาว 65 เมตรด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีความยาวอยู่ที่ 51 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชี้แนวเขตนะครับ สำหรับในส่วนของแปลงที่2นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ต่ำกว่าถนนนะครับก็พอๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 60 เซนติเมตรถึง 70 เซนติเมตรนะครับถือว่า ไม่ได้ต่ำมากนะครับ มาขุดสระมา นำดินมาถมนะครับสร้างบ้านสวนได้นะครับขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของแปลงที่2นะครับ มีเพื่อนบ้านมีเสาไฟฟ้า อยู่ด้านหน้านะครับเป็นไฟฟ้าของเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดจากแปลงของเราไปนะครับ เป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะครับของเราสามารถขยายเขตไฟฟ้า ถาวรนะครับเป็นไฟฟ้าแรงต่ำ มาใช้ในบ้านเรือนได้เลยนะครับ ถนนค่อนข้างกว้างนะครับ นี่นะครับใครต้องการเนื้อที่เยอะๆนะครับก็สามารถที่จะมาจับจองแปลงที่1ได้นะครับที่แปลงที่1เนื้อที่1ไร่ครึ่งเลยนะครับ ในส่วนของแปลงที่3นะครับแปลงที่3จะมี ด้านท้ายนะครับจะเป็นปลายแหลมๆหน่อยนะครับแปลงที่3จะมีลักษณะเด่นก็คือมีหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่55 เมตรเลยนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปเนี่ยไปจนถึงแนวคันนานะครับไปจนถึงแนวคันนาที่อยู่ด้านหลัง ยาวไปประมาณ53 เมตรนะครับหน้ากว้าง55 ถนนค่อนข้างกว้างนะครับถนนกว้างอยู่ที่ 6-7 เมตรได้เลย จะเป็นในส่วนของ แปลงที่3นะครับเนื้อที่1ไร่กับอีกเศษที่เหลือนะครับประมาณ60 ตารางวานะครับ ขายราคาเดียวกันนะครับ ไร่ละ 200,000 บาทนะครับแปลงที่3เศษเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับก็จะ ขายอยู่ 200,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3นะครับไร่ละ 200,000 บาทนะครับ ใครต้องการซื้อยกแปลงนะครับก็สามารถทำได้นะครับ เนื้อที่3ไร่2งาน60 ตารางวา ขายราคาไร่ละ 200,000 บาทนะครับ แปลงนี้อยู่ระหว่างการยื่นรังวัดแบ่งแยกนะครับจะได้รับโฉนดประมาณ เดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะครับโดยประมาณนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ของ สำนักงานที่ดินนะครับมา รังวัดให้นะครับ ลักษณะของหน้ากว้างนะครับก็จะได้ตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับแปลงที่1หน้ากว้าง34 เมตรนะครับแปลงที่2จะได้หน้ากว้างประมาณ28 เมตร แปลงที่3จะได้หน้ากว้างอยู่ที่55 เมตรนะครับ อยู่ใกล้หมู่บ้านใกล้ชุมชนใกล้โรงเรียนนะครับด้านหน้า จะเป็นโรงเรียนบ้านหนองประดู่ อยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไป800 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ26 กิโลเมตร ถนนวงแหวนนะครับหมายเลข290อยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับใครต้องการ ที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวนสำหรับ พักอาศัยนะครับสำหรับมาพักผ่อนในช่วงเกษียณนะครับก็มาดูแปลงของเราได้นะครับถือว่า ราคาไม่แพงนะครับ แปลงเล็กๆนะครับ สำหรับคนที่ กำลังน้อยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงนะครับ ราคา 200,000 บาทนะครับเนื้อที่1ไร่นะครับ มีเวลาให้เก็บเงินนะครับประมาณ ถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ หรือจนกว่าจะได้รับโฉนดนะครับ พูดคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับใครที่ ต้องการสอบถามรายละเอียดนะครับกับทีมงานของเรานะครับสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ 0814133164 นะครับ หรือจะพูดคุยกับทางเจ้าของที่ดินโดยตรงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0621790678 นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้ เจ้าของที่ดิน ต้องการแบ่งขายนะครับ เป็น3แปลงนะครับเนื้อที่แปลงละ1ไร่ จำนวน2แปลงนะครับ1ไร่2งานอีก1แปลงนะครับใครต้องการแปลงไหนก็ มาดูได้นะครับ จอง 10,000 บาทนะครับ นัดโอนอีกครั้งนะครับเมื่อได้รับโฉนดนะครับประมาณไม่เกินเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับมีเวลา เก็บเงินอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นดินร่วนนะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น ที่นานะครับด้านบนจะเป็นที่ไร่นะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้านะครับมีวัดมีโรงเรียนนะครับในเขตพื้นที่ของบ้านหนองประดู่ หมู่ที่ 10นะครับตำบลสำโรง อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับของเราจะอยู่ กึ่งกลางนะครับระหว่างตัวหมู่บ้านนะครับแล้วก็ บ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ สอบถามเกี่ยวกับการทำสัญญานะครับ เกี่ยวกับการรังวัดต่างๆนะครับ นัดรังวัด ประมาณเดือน เมษายนนะครับวันที่ 11 เมษายนนะครับแปลงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดินของสำนักงานที่ดินนะครับมาทำการรังวัดเพื่อแบ่งแยกนะครับปักหลักโฉนดปักเสาคอนกรีตให้นะครับพ่นสเปรย์สีแดงนะครับให้เห็นชัดๆเลยนะครับในวันที่ 11 เมษายน 2566 นะครับช่างรังวัดจากสำนักงานที่ดินอำเภอโนนไทยนะครับจะมาทำการรังวัดให้นะครับ โฉนดจะได้รับอีกประมาณไม่เกิน 2 เดือนนะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับไม่เกินกรกฎานะครับจะได้รับโฉนดนะครับ นี่นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นแปลงของเรานะครับในส่วนของแปลงที่1นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งแปลงที่ 1 จะได้เนื้อที่1ไร่ครึ่งนะครับในราคา 300,000 บาทนะครับแปลงที่ 2 เนื้อที่ 1 ไร่ในราคา 200,000 บาท แปลงที่3นะครับจะเป็นส่วนที่เหลือนะครับ จะมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่กว่าๆนะครับ ขายราคาเดียวกันเลยนะครับ 200,000 บาทนะครับ นี่นะครับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็มาจับจองนะครับพูดคุยกับทีมงานของเรานะครับสอบถามรายละเอียดนะครับหรือจะติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับเป็นเบอร์ของเจ้าของที่ดินโดยตรงนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ